สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 14 นะคะ กลุ่มชื่อสตรอเบอรี่ปั่นค่ะ นี่เราจะมานำเสนอธุรกิจของเรานะคะ จะเป็นธุรกิจคาเฟ่หมาค่ะ คาเฟ่หมาของเรานะคะ เป็นคาเฟ่ที่ลูกค้าสามารถมานั่งดื่มเครื่องดื่มทานของหวานและเล่นกับน้องหมาได้ในบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะ เราตั้งใจให้คาเฟ่แห่งนี้เป็นพื้นที่สำหรับคนที่อยากพักผ่อนใจในวันหยุดหรือช่วงเวลาว่าง ปัจจุบันผู้คนใช้ชีวิตภายใต้ความเครียดและความกดดันจากการเรียนหรือการทำงาน เกิดจากหลายปัจจัยทั้งการแข่งขันในสังคม เวลาอันจำกัดหรือภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบค่ะ คาเฟ่หมาของเรานะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างไง คือสุนัขเป็นส่วนหนึ่งในสัตว์เลี้ยงที่สามารถตอบโจทย์นี้ได้ดี เพราะมีความน่ารักซื่อสัตย์และเป็นเพื่อนที่ช่วยปลอบใจได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ แต่หลายคนไม่สามารถเลี้ยงสุนัขได้ เพราะมีข้อจำกัดด้านเวลาพื้นที่หรือสภาพแวดล้อม เช่น หอพักคอนโด หรือบ้านที่ไม่อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ค่ะ ดังนั้นร้านของเรา Dog Cafe เรามีแนวทางในการแบ่งโซนต่างๆที่ชัดเจน โซนนั่งชิล โซนเล่นกับสุนัขจัดอย่างเป็นระเบียบ ทำให้คนที่ไม่คุ้นชินกับสัตว์ยังสามารถมานั่งชิลได้ และมีการฝึกฝนสุนัขให้เชื่อฟังไม่ดื้อและคุ้นเคยกับผู้คนค่ะ กลุ่มลูกค้าของเรานะคะ มีหลายรูปแบบเริ่มตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ กลุ่มเป้าหมายหลักของคนวัย 17-35 ปี คนที่ชื่นชอบในสุนัขเป็นพิเศษ รวมทั้งคนที่เลี้ยงสุนัขหรือคนที่ไม่เลี้ยงสุนัขค่ะ นี่จะเป็นสายพันธุ์สุนัขของเรานะคะ คุณค่าและบริการของเรานะคะ 1. ร้านสุนัขมีหลายสายพันธุ์ลูกค้าสามารถเล่นกับสุนัขได้ทุกตัวค่ะ 2. เป็นพื้นที่บำบัดจิตใจหากลูกค้าที่มีความเครียดและต้องการผ่อนคลาย สนใจอยากเล่นกับสุนัข Dog Cafe จะให้ลูกค้าได้ใกล้ชิดกับสุนัขเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้เวลาเล่นกับสุนัขได้อย่างเต็มที่ค่ะ 3. มีมุมถ่ายรูปหลากหลายมุมลูกค้าสามารถถ่ายรูปกับน้องสุนัขในร้านและเช็คอินเพื่อร่วมกิจกรรมกับ Dog Cafe ได้เช่น หากถ่ายรูปเช็คอินจะมีส่วนลดให้กับลูกค้าค่ะ 4. บรรยากาศภายในร้านที่แต่งสวยงาม และสะอาดปลอดภัย ทางร้านมีนโยบาย มีโซนแยกระหว่างทานอาหารและเล่นกับสุนัขค่ะ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้าของเรานะคะ ร้านสุนัขคาเฟ่บริการจำหน่ายเครื่องดื่มอาหารผ่านทางหน้าร้าน ร้านจัดตั้งอยู่ที่ถนนกำแพงเพชร เขตจตุจักร ซึ่งเป็นเส้นทางที่สะดวกสบายสำหรับการดำเนินทางด้วยรถยนต์หรือ BTS ค่ะ และยังมีแพลตฟอร์มออนไลน์เช่น Instagram Facebook TikTok และ LINE ค่ะ ความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ เน้นการทำการตลาดผ่านทางออนไลน์ มีสถานที่ให้ลูกค้าได้เล่นกับสุนัขอย่างใกล้ชิด มีการแชร์รูปภาพเช็คอินร้านคาเฟ่ แสดงความคิดเห็นหรือรีวิว และยังมีความสัมพันธ์กับลูกค้าโดยการรับฟังความคิดเห็นหรือการรีวิวร้านจากลูกค้า คูปองส่วนลดค่าอาหาร และบัตรสะสมแต้มในการมาใช้บริการในครั้งถัดไปเป็นต้นค่ะ
ในส่วนของรายได้หลักนะคะ เราแบ่งออกเป็น 4 หมวด คือเครื่องดื่ม ขนม ค่าเข้าโซนน้องหมา และของที่ระลึกค่ะ โดยเราคำนวณทั้งราคาขาย ต้นทุนต่อหน่วย และขายยอดเฉลี่ยต่อวัน เมื่อหักต้นทุนและค่าใช้จ่ายดำเนินงานรวมทั้งหมดแล้ว จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณ 89,300 บาทต่อเดือน และยังสำรองเงินสดไว้อีก 24,700 บาท เพื่อความมั่นคงในการบริการค่ะ ต่อไปจะเป็นโครงสร้างต้นทุนเบื้องต้นของธุรกิจค่ะ เราคำนวณค่าใช้จ่ายหลักๆ ตั้งแต่ค่าตกแต่งร้าน อุปกรณ์ต่างๆ ไปจนถึงค่าจดทะเบียน และเงินทุนดำเนินการเบื้องต้น ที่ใช้สำหรับค่าใช้จ่ายรายเดือนช่วงแรก เช่น ค่าแรง ค่าน้ำ ค่าไฟค่ะ รวมทั้งหมดใช้ทุนเริ่มต้น 1,200,000 บาทค่ะ ซึ่งแบ่งออกเป็นเงินลงทุนจากสมาชิก 700,000 บาท และเงินกู้จากธนาคารอีก 500,000 บาทค่ะ
ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรมหลักของร้านนะคะ คือการให้ลูกค้าได้เล่นและใกล้ชิดกับสุนัขสถานที่ที่สะอาด และการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มที่มีการควบคุมรสชาติอาหารให้อร่อยอยู่เสมอค่ะ มีพวงกุญแจและของที่ระลึกให้ลูกค้าได้เลือกชมซื้อกลับบ้าน ลูกค้ายังสามารถเลือกซื้ออาหารป้อนสุนัขถ่ายรูปตามบริเวณร้านร่วมกับสุนัขได้ค่ะ ทรัพยากรหลักของเรานะคะ จะมี 1 สถานที่ค่ะ สถานที่ตกแต่งด้วยความสวยงามมีสนามหญ้าและแบ่งโซน indoor และ outdoor ค่ะ 2. ทรัพยากรบุคคล พนักงานในการบริการอาหารให้กับลูกค้าและพี่เลี้ยงสัตว์คอยดูแลลูกค้ากับสุนัขเพื่อความปลอดภัยค่ะ 3. สุนัขทรัพยากรหลักของคาเฟ่มีทั้งความน่ารักเพื่อดึงดูดให้ลูกค้าอยากมาเล่นที่คาเฟ่ของเราค่ะ 4. อาหารและเครื่องดื่ม วัตถุดิบและอุปกรณ์ในการจำหน่ายอาหาร และเครื่องดื่มมีวัตถุดิบสดใหม่และเครื่องดื่มให้เลือกที่หลากหลายค่ะ พันธมิตรหลักของเรานะคะ จะมีร้านอาบน้ำและตัดขนสัตว์ มูลนิธิสัตว์ คลินิกสัตวแพทย์ โรงงานผลิตสินค้าที่ระลึก โรงเรียนฝึกสุนัขค่ะ นี่จะเป็น Social Business Canvas ของเรานะคะ SDG S Impact ค่ะ ผลกระทบทางบวกโดยตรง SDG 3 สุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี ลูกค้ามีสุขภาพจิตดีขึ้นจากการเล่นกับสัตว์ช่วยลดความเครียดค่ะ SDG 8 งานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจ สร้างงานให้กับพนักงานในร้าน คนดูแลสัตว์ และทำความสะอาด ผลกระทบทางบวกโดยอ้อม SDG 1 ขจัดความยากจน หากจ้างคนในท้องถิ่นหรือผู้ที่มีรายได้น้อยค่ะ SDG 11 เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน เป็นพื้นที่ที่พักผ่อนของชุมชน หรือเป็นแหล่งรวมของคนรักสัตว์ค่ะ ผลกระทบทางลบที่อาจเกิดขึ้นค่ะ SDG 6 น้ำสะอาดและสุขาภิบาล หากไม่ขจัดกะของเสียจากสัตว์อย่างเหมาะสมอาจกระทบสุขอนามัยค่ะ SDG 13 รับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การใช้แอร์เยอะใช้พลังงานมาก SDG 12 การผลิตที่ไม่ยั่งยืนหากใช้พลาสติกเยอะ หรือไม่จัดการขยะอาหารให้ดีค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ